สวัสดีครับจากความเดิมตอนที่แล้วเราจะไม่พูดถึงกันเรามาดูความเดิมตอนนี้ที่เราจะพูดถึง สำหรับ อี พี เก้า นี้ เราก็จะรู้ ว่าโรคนี้ โลกนี้ไม่ใช่โรคภัยไข้เจ็บมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก็ขณะนี้ผมก็ได้ดำเนินการรวบรวมทรัพยากร ก็คือไอ้เหล็กที่ผมไปลุยสุสานใต้ดินมา ได้เยอะแยะเลย กี่อันเนี่ย ก็พยายามขนไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ความยุ่งยากของมันไม่ได้มีเพียงเท่านั้นถ้าคุณดูจากความเดิมตอนก่อนๆสิ่งที่คุณจะได้เห็นก็คือ การที่เราต้องเสียเวลากับชีวิต ในการรวบรวม และขนส่ง ยุ่งยากสุดคือการวิ่งกลับไปกลับมากลับไปกลับมากลับมาแล้วก็กลับไป เอ่อ แน่ใจเหรอจะเอาเหล็กไปแค่นี้แน่ใจสิ ก็ กว่าจะได้ทรัพยากรแต่ละชิ้นนี่นะมันก็ ยุ่งยากซะเหลือเกินอ่ะ บอกไว้เลยอ่ะ เสี่ยงชีวิตเพื่อที่จะไป ตะลุยของมันเพราะว่า ในด้านของยุทโธปกรณ์ที่เรามีอยู่ อาวุธ รวมไปถึงชุดเกราะ ก็ไม่ได้ถึงขั้นที่จะเป็นระดับเทพไปได้ แล้วไหนจะขนส่งทางเรือเรือเรือลำนี้ก็สามารถขนส่งของได้ทั้งหมด ไม่เยอะเท่าไหร่ ผมถึงต้องใช้ไอ้ อะไรนะเนี่ย รถเข็น มาเป็นตัวช่วยพยุงของเอ้ยมาเป็น ที่เก็บสัมภาระ ถ้าจะเจ็บถ้าจะเก็บขนส่งเหล็กภายในตัวมันก็ จะต้องใช้ปริมาณ เยอะไง เหล็กคงขนได้ไม่เยอะหรอกสามสิบชิ้นถึงหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ ถึงแม้เราจะรับน้ำหนักในทางร่างกายของเราอยู่เพียงแค่สามร้อย แต่ก็นะ ต้องนึกถึงตอนที่ ถึงจุดหมายปลายทางด้วย คราวนี้แหละเราก็มาเสียเวลากันต่อหลังจากล่องเรือก็คือ การข้ามผ่าน โค้นน้ำที่ ยาวไกล สิ่งที่ควรระวัง มีอยู่หลากหลายเลยไหนจะไออะไรนะ มังกรน้ำหรือ พญานาค ที่ความสามารถเรา ยังไม่พอนะที่จะไป ตีรันฟันแทงอะไรกับมันได้อะ อืม รวมไปถึง เราต้องคอยระมัดระวัง พายุ ถ้าไอของที่เราขนส่งมาตกน้ำไปอ่ะก็แย่นะ พอมาถึงจุดหมายปลายทางเนี่ยมันใช้เวลาอยู่ ประมาณ <laughs> เพราะว่าเรือที่เราล่องอยู่มันอยู่ไม่ไกลเนาะ ก็ เราจะทำยังไงให้ เรือเข้าไป ใกล้ ใกล้กับ เป้าหมายที่เราจะชอบอ่ะ เอ้ย ไม่ใช่จะชอบ เขาเรียกว่าเป้าหมายที่เราจะเป็นเทียบท่า เพราะตอนนี้ ผมยังไม่ได้ทำท่าเรืออะไรเป็นกิจลักษณะเนาะ เพราะว่าทรัพยากรที่จะต้องใช้มัน ใช้เวลานานอยู่ ต้องรวบรวมพวก หิน ไหนจะ เพิ่ม อะไรนะ พื้นให้สูงขึ้น เอ้ย สูงขึ้น พื้นดิน อ่า และอีกอย่างหนึ่งเรือลำนี้อ่ะ เมื่อผมมาถึงจุดหมายปลายทางมันก็ มันก็ติดปัญหาอะไรอยู่อ่ะ มันขนได้ไม่เยอะ อืม และแล้ววันเวลาก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่ มันก็ผ่านพ้นไปเนาะ เมื่อผมได้ เหล็กก้อนนั้นมาผมก็ต้องเอามาหลอมใหม่ การที่ผมจะหลอมใหม่ผมก็ต้อง ใส่เตา วัตถุดิบที่จะต้องใช้คือถ่านหิน ถ่านหินได้มาจากอะไร จากไม้ นั้นนู้นนี้ ก็คอยเก็บไปเรื่อยๆแหละ แน่นอนไม่ได้ใช้วันเวลาแค่วันเดียวอ่ะ เก็บมาผมก็ต้องมาเอาไม้พวกเนี้ย มาทำเป็นถ่านหินก่อน แล้วถึงไปยัดไปใส่ในเตาหลอม แล้วเบ้าที่ผมทำไว้ก็อย่างที่รู้ๆกันผมทำไว้ทั้งหมดสี่อัน สี่อันอันนึง ผลิตได้ ใส่ได้สูงสุด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า อันไม้ ก็ ก็จะได้ทั้งหมด หนึ่งร้อย อ่า ชิ้น แล้วก็มาใส่ในเบ้าหลอม เบ้าหลอมก็ใส่อันละ ยี่สิบ ก็ผมมีอยู่สี่อัน ก็แปดสิบ ก็จะน่าจะเหลืออยู่ยี่สิบอ่ะ เก็บเอาไว้ก่อน ถ่านหินใช้เปลืองแน่ แล้วนำเหล็กที่ได้ก็อย่างที่รู้กันอยู่เหมือนตอนช่วงต้นๆน่ะ ที่ เราเริ่มดำเนินการสร้างดาบ ที่หลอมเสร็จอ่ะ ที่เป็นพวกเหล็กกับ ดีบุกเนาะ อันนี้ก็เป็นเกาะเหล็ก ก็อัปเกรดไปอีกขั้นหนึ่งเนาะ ทั้งเกาะ ทั้งหมวก การที่เราจะไปชนกับ monster ที่เราจะ สู้ในอนาคตอะ ชุดเกราะ ต้องมีความทนทานสูง ดังนั้นการที่จะสร้างให้มันทนทานได้ก็คือ หลังจากเราสร้างเกราะแล้วเราก็ต้องมีการอัปเกรด อัปเกรดนี้ก็คือเราจะต้องใส่พวก เครื่องต่างๆนานาอย่างที่เห็นเนี่ย เพื่อเพิ่ม ขั้นของการอัปเกรดชุดไปอีก ก็จะพยายามให้อัปเกรดให้เป็นขั้นสูงให้ได้มากที่สุดเนาะ เท่าที่ทรัพยากรมีพอ ประกอบกับเรือที่ผมมีอ่ะผมก็จะเปลี่ยนแปลงใหม่ ให้เป็นเรือที่สามารถขนส่ง ของได้เยอะขึ้น แน่นอนว่าวันเวลาเนี่ยมันไม่เคยคอยท่า กาลเวลาไม่เคยคอย สิ่งต่อมาที่จะต้องเตรียม ก็คืออาหารที่กินแล้วสามารถเพิ่มเลือดกับ stamina ได้สูงขึ้น และก็ใช้ได้นานนานหรือเปล่าก็ราวๆชิ้นหนึ่งก็ใช้ประมาณ ยี่สิบห้า นาที แน่นอนสิ่งที่เราจะขาดไม่ได้ก็คือ พวกพืชผักสวนครัวที่จะใช้ในปัจจุบัน ในตัวนี้ก็เป็น พวก อะไรนะหัวไชเท้าเปล่าใช่ใช่ใช่ที่ต้นหัวไชเท้าแล้วก็มีแครอท พอปลูกเสร็จแน่นอนเราต้องเตรียมทรัพยากรทิ้งไว้ก็คือเตรียมปลูกเอาเมล็ด โดยการเอาไอ้หัวมันนี่แหละ เอามาปลูก ผมจะใช้ไม่เยอะหรอก เพราะว่าหนึ่งต้นมันก็ได้หลายเมล็ดเหมือนกันนะ แน่นอน คุณก็ต้องกลับมาหา อะไรนะพวกไม้ต่อหาไปเรื่อยๆอ่ะใช้วันเวลาเยอะมาก แล้วสิ่งที่คุณจะต้องทำต่อมาก็คือการสร้างประตูวาร์ปประตูวาร์ปนี่เราจะต้องใช้ไม้คุณภาพดีไม้คุณภาพดีก็ได้มาจากพวกต้นไม้สีขาวๆอย่างนี้หรือต้นโอ๊ก คุณไม่ได้ตัดเพียงแค่ต้นแน่ต้นเดียวต้นสองต้นแน่ ตัดเอาไปให้ได้มากที่สุดอ่ะ อ่า เพราะว่า มันเปลืองแน่ไหนจะไม่ใช่เพียงแค่ทำประตูวาร์ปนะ เอาไปสร้างเรือ และอีกอย่างหนึ่ง มันคงไม่ได้ทำได้เพียงแค่นี้อ่ะมันน่าจะสร้างอะไรได้มากกว่านี้ในการตัดต้นไม้ต้นต้นหนึ่งพวกต้นไม้สีคุณภาพดีอย่างเงี้ยมันก็ได้ไม้ธรรมดาด้วยนะ เอาละเรือคุณภาพที่ดีขึ้นขนส่งได้เยอะขึ้นมาแล้ว เราไม่ได้ใช้เรือกัน การขนส่งครั้งนี้เราขนส่งได้เยอะขึ้น ความเร็ว ในการเดินเรือ ก็คงจะ เร็วอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่าทิศทางลมอ่ะ ถ้าทิศทางลมเราไปอ่ะ มันตรงกันข้ามกับลมมา อืม มันก็ทำให้การแล่นเรือช้า และณขณะนี้ผมก็เปลี่ยนพื้นที่ใหม่เพราะว่า พื้นที่เดิมอ่ะ ผมลงพวก สุสานใต้ดินหมดแล้ว อ่า ผมมาหาที่แห่งใหม่เพื่อจะหาสุสานใต้ดินรวบรวมทรัพยากรพวก เหล็ก แน่นอนไม่ได้ใช้นิดเดียวไง แล้วลงมาก็มีพวกต้อนรับเลย ไหนจะเป็นพวกปลิง แล้วก็ ที่ตีอันดับแรกก็คือ กระดูก พวกปลิงนี่ก็ระวังหน่อยเด้อ พิษสูงถ้าเลือดน้อยๆก็อย่าไปยุ่งกับมัน โอเคการเดินทางในพื้นที่แห่งนี้มันมีความยากลำบากอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นพื้นที่เฉอะแฉะ และก็ยิ่งเวลากลางคืน แทบมองอะไรไม่เห็นเลย โอ้โห มีป่าดำด้วย อืม ทิศทางต่อไปก็คง ต้องเดินผ่านป่าดำสักนิดนึง พยายามสำรวจพื้นที่โดยรอบให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เพราะเผื่อว่ามันอาจจะ เจอทรัพยากรที่เราต้องการอยู่ การเดินทางก็ต้องใช้เวลานาน สิ่งที่เราค้นหา มันไม่ได้มีเพียงอยู่ แค่นี้ ป่าดำนี่ก็น่ารำคาญเหมือนกันนะเวลามืดแต่ก็ยังดีกว่า เมื่อกี้คือมันมืดเกิน เฮ้ยอันนั้นอะไรนะ มันคืออะไร เฮ้ยมีร้านค้าด้วย ว้าว เพิ่งรู้ว่าต่างโลกนี้ก็มีร้านค้า แน่นอนต้องไปเอาเงินก่อน โอเคหลังจากซื้อของมาผมก็เอาทรัพยากร มาเก็บไว้บางส่วน เพื่อและเอาเงินมามาดูว่าเราสามารถซื้อ อะไรได้บ้างอ๋อซื้อได้ทุกอย่างแหละมีเงินก็เพียงพอก็ซื้อได้ ไอ้ของชิ้นที่เพิ่งซื้อมา มันช่วยเพิ่มน้ำหนักของเราได้นะ อืม จากนั้นผมก็รวบรวมทรัพยากร มาก็เดินทางต่อ ลองคิดดูสิว่า สิ่งที่ถ้าเวลาดูดเวลาชีวิต มากที่สุดนะคือการเดินทาง ไม่ว่าจะวิ่งส่งทรัพยากรหรือล่องเรือ ล่องเรือไปทิศทางไหนหรือทิศทางที่เราต้องการทรัพยากรอะไรพวกนี้ มันล้วนแต่เสียเวลาสุดๆ ผ่านวันแล้ววันเล่าที่เราโคตรรำคาญ เห็นเกาะแห่งนี้ไหม ล่องเรือมาตั้งนานเพิ่งเจอ ก็อยากจะเข้าไปเหมือนกันน่ะ แต่ ก็อย่างที่เห็นนะมันมีของมีเพียงแค่เนี้ยก็ไม่รู้จะเอาไปเพื่ออะไรอ่ะ เสียเวลาในการ จะขึ้น แต่ก็รู้นะ ว่าอาจจะมีทรัพยากรอะไรดีๆอยู่ข้างบนก็ได้ แปลก จากจุดใหม่นี้ ผมก็หวังว่าจะเจอพวก อะไรนะสุสานนะ เพราะจากเกาะเดิมที่ ผ่านมามันมีไม่เพียงพอ การต่อสู้กับมอนสเตอร์เหล่านี้เนี่ยบอกไว้ก่อนนะว่าเริ่มต้นจากการป้องกันไว้ก่อนเพราะว่าผมเน้น ให้ตัวละครเอ้ยเน้นตัวเองอ่ะ ให้มีความสามารถในการป้องกันสูง แต่ความต้านทานพิษอะไรเนี่ยได้ปลาเฉยเลยเหรอ เออมันก็บ้าบอนะเนี่ยโดดขึ้นมาบนฝั่งให้เก็บ ผมอ๋อนี่ไงจุดนี้ผมเมื่อผมมาถึงนี่นะ ผมจะเอาที่แห่งนี้เป็น ฐานบัญชาการชั่วคราว นี่ไงหมวกที่ได้จากร้านค้าเมื่อกี้ผมซื้อมาว้าวหมวกไฟฉาย ไฟส่องกบ โอเคเริ่มต้นการเดินทางสำรวจมาถึงวันที่หนึ่งร้อยห้าใช้ชีวิตนานอยู่เหมือนกันนะเรา แน่นอนสิ่ง ที่เราจำเป็นเราต้องการหาก็คือเหล็ก นะตอนนี้เมื่อเราอัปเกรดได้ชุดเกราะใหม่ ตีไอ้ผีพวกนี้ก็ตีสบายขึ้นละ แต่ที่น่ารำคาญอยู่เหมือนเดิมก็คือ สลามพิษ แต่ก็นะ เราก็ควรกำจัดมันให้หมดไม่งั้นมันก็ตื้อเราอะ เดินหา สุสานใต้น้ำนี่มันก็ใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะ กว่าจะเจอแต่ละพื้นที่แล้วก็ต้องมาลบราค่าฟันกับพวก กลุ่มกลุ่มนี้ เราจะต้องใช้เวลาในการขุดค้นเนี่ยนาน บางทีบุกสุสานอาจจะใช้เวลาเป็นวันสองวัน ถ้าไม่มีอะไรเลยก็วันเดียว และคงไม่ใช่แห่งเดียวแน่นอนอย่างที่เคย เล่ามาว่า เราต้องใช้ปริมาณเยอะในการ เก็บพวกเหล็กพวกนี้ใช้เยอะ รวบรวมใส่ในเรือ แล้วค่อยขนส่งกลับไปทีเดียว เสียเวลาอยู่ที่นี่นานหน่อยอ่ะ อืม เมื่อรวบรวมได้เต็มลำเรือแล้วก็แน่นอน Welcome to เอ้ย ไม่ใช่ Welcome นี่หว่า อันนั้นเรียกว่ายินดีต้อนรับนี่ Come back home จะพูดภาษาอังกฤษแต่กระด้านพูดผิดเอง <laughs> ตลก โอเคถ้า อย่างที่รู้กัน ถ้าใบ ใบเรือ หันไม่ตรงกับทิศทางลมมันก็จะช้า เราคงต้องพายไป ในการล่องเรือ ใน พื้นที่ที่แบบอยู่ห่างไกลกับ ฐานทัพหลักเราจะเจอทั้ง บรรยากาศที่แจ่มใสตอนกลางวันแล้วค่อยๆ ตกเย็นไป เอ่อ เขาเรียกว่า บรรยากาศ ในแต่ละช่วงเวลาค่อยๆเปลี่ยนไปจนถึงขั้นเจอฝน อ่า เจอพายุ แน่นอนว่าในการล่องเรือครั้งหนึ่งอ่ะ นี่แค่วันเดียวนะ ยังไม่ เปลี่ยนแปลงอะไร เจอบรรยากาศใหม่อีกแล้วเนี่ย จนมาถึงจุดๆนี้ ฟ้าก็เริ่มมืดไปเยอะแล้ว ขนาดผ่านพายุไปรอบนึงนะ มันมืดแล้วอ่ะ ตอนนี้ ตกเย็นมามืดแล้วมืดอีกเนี่ย ช้า ช้าแน่นอนนะ ล่องเรือขนาดนี้ เพราะว่าเรา ไม่ได้ ขี่เรือตามลม อันนี้เราทวนลม พอมืดมืดมานี่ก็แค่มองอะไรไม่เห็นเลย กลางวันก็เจอฝน กลางคืนก็ยังจะมีอีก และแถมจะเจอไอ้พญานาคนี่อีก จำเริญละชั้น ยังไม่พร้อมที่จะฆ่านะ ถ้าฆ่าได้นะ ตายแล้ว ก็อยากรู้นักว่า เราจะได้ทรัพยากร อะไรจากมัน ก็ใช้เวลาวันหนึ่งอ่ะ อ่า ผมจะล่องเรือมาถึง การมีชีวิตรอดในแต่ละวันมันช่างยาวนานเหลือเกิน ไหนกว่าจะไม่ทำท่าเรือก็เงี้ย หาที่จอดเรือได้ลำบากลำบาก พอหาที่จอดได้ ขนส่งอีก ดูดิ ลำบากลำบาก ขนเหล็กแต่ละชิ้น แล้วยังไม่พอนะ น้ำหนักที่มันเกินเกินมาเนี่ย กว่าเราจะแบกมันไปได้ ความลำบากของผมมันไม่ได้อยู่เพียงแค่นี้เมื่อขนส่งทรัพยากร เราเอามาแบบ ทีๆอย่างเงี้ย เพราะว่า พวก แร่พวกนี้นะ เอาจริงๆคือมันไม่สามารถ อ่า ผ่านประตูวาร์ปได้ เราต้องคอยคอยขนส่งผ่านทางนี้จะดีที่สุด และณปัจจุบันไอ้ตัวนี้ก็ตีง่ายขึ้นนะ แล้วก็เป็นตัวที่น่ารำคาญละ ทรัพยากรที่เจ้าต้องหาและต่อสู้นี่ไง ตัวนี้เริ่มตีดีขึ้นอ่ะ จากครั้งก่อนผมตีได้อ่ะ ตีเอาอ่ะ ตอนเนี้ย อ่า โอเค เรามาเจอกับ มาไฟกับไอ้อะไรนะต้นไม้ต่อ ลองดูที่ระยะไกล ทุกครั้งผมโจมตีด้วยธนูนะ มาไฟมันสักรอบดูดิว่ามันจะเป็นยังไง ผมว่าเอาอยู่นะ เดียวๆกันอย่างเงี้ย สู้ สู้ได้ด้วยสบายอ่ะ แต่มันจะมีตัว กวนใจอยู่ อย่างผีอย่างกระดูกอย่างสลามเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ย คิดทางเลย โอ้ย เลือดก็เหลือ น้อยลงแล้ว โอเค ทุบๆมันไปเรื่อยๆแหละ เฮ้ย ตี ตี ตีการ์ด การ์ด การ์ด เอ้ย เอ้ย ไอตัวนี้มากวนอีก ทุบ ให้เป็น หมูทุบเลย โอ้โห ยังไม่จบเลยเนี่ย ยังมีอีก แต่ว่าไป โจมตีระยะใกล้นี่ได้ผลดีกว่าโจมตีระยะไกลนะ เมื่อต่อสู้กับพวกต้นไม้เนี่ยตอนเนี้ย แต่ ความเสี่ยงมันก็สูงแล้ว อุ้ย เฮ้ย ความเสี่ยงมันก็สูงเหมือนกันนะ เพราะว่าโอกาสที่ว่าถ้าเราจับจังหวะในตอนที่มันโจมตีใส่เราแล้วเรากาดไม่อยู่อ่ะ นี่แหละแย่ แถมต้องคอยระวังสตามิน่า อ้าว มาอีกทั้งทีทั้งสลาม วิญญาณ ผีหลอกวิญญาณหลอนมา อีตัวสองตัว ที่กวนประสาทจริงๆเลย มา มา ไปต่อหนู ไป เฮ้ย ไปไหน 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 อย่างนี้ก็หวานสิ ธนูสักดอกสองดอกแล้วกัน อ่า ติดไฟมันก็ติดสถานะเบิร์นเหมือนกันนะ อย่างน้อยก็ช่วยเราได้หน่อยอะ แต่ว่าถ้าตีระยะใกล้น่าจะลดเร็วหน่อย อาวุธขนาดนี้ที่ใช้โจมตีมันอาจจะไม่รุนแรงพอเท่าไหร่ เพราะว่าเราใช้ธนู แต่ถ้าเปลี่ยนแบบใหม่คือใช้ค้อนก็ตีได้แรงขึ้นนะ เอา เอาเรื่องอยู่ หายไปไหนแล้ววะ เออ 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 อยู่นี่ เอ้ย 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 จะไฟเหรอ ทุกครั้งใช้เวลานานกว่านี้นะ เพราะว่าเวลาเรายิงธนูใส่อะมันใช้เวลา กว่าจะลดเลือดแต่ละทีอะ ทีละเล็กทีละน้อยอะ อันนี้ก็ขอไฟตีที่มันจบเกมไปเลยแล้วกัน โอเค มันจะเหลือไปได้ยังไง monster เหล่านี้ หนึ่งดาวฉันก็ตีไหว โล่ฉันก็ไม่ได้กากแล้วจ้า <laughs> เวลาก็ผ่านพ้นมา ว้าว มีร้านขายของอีกร้านด้วย อืม โอเค แน่นอนโลก โลกนี้ก็มีร้านขายของอย่างนี้ด้วยเหมือนกัน น่าจะเป็น safe zone นะครับ คิดว่า น่าจะเป็น safe zone ในการ ซื้อขายและไม่มี monster เข้ามาโจมตีอะไรพวกนี้ได้ ก็เอาเป็นว่าเราก็ยังใช้ชีวิตปลอดภัยเป็นช่วงๆแล้วกัน โอเค